สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิป review รถเหล็ก คลิปนี้ขอนำเสนอ Toy Fair สองพันยี่สิบ จาก Majorette รุ่น Toy Fair ประจำปี สองพันยี่สิบ นี่ครับที่กล่องก็จะมีเขียนว่า Hong Kong Toy Fair สองพันยี่สิบ London Toy Fair Nuremberg Toy Fair และ New York Toy Fair นี่ครับปี สองพันยี่สิบ มีนิวยอร์กโผล่เข้ามาด้วยครับ มีการจัดงานที่นิวยอร์กนั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้จะมีแค่ สาม ประเทศนี้นะครับ ไม่มีนิวยอร์กครับ และในส่วนของปีนี้ รถที่เป็นไฮไลท์ประจำปี สองพันยี่สิบ ได้แก่ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera S ตัวนี้มาในแบบแพ็กเกจที่เป็นกล่องนะครับ ไม่ได้เป็นแพ็คแบบทั่วไปครับครับ ด้านล่างก็มีรายละเอียดบอกแบบนี้ครับ ไม่เคยอ่านอยู่ดีครับนะครับ ที่กล่อง ที่กล่องก็จะมีระบุไปเลยครับว่า เป็นงานทอยแฟร์เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับครับ สองศูนย์หนึ่งเก้า ครับ ไม่มีนิวยอร์กนะครับ สองศูนย์หนึ่งเก้า จะเป็นเต่าแดงนะครับ ล้อเงินล้อยางนะครับ ครับ ครับสำหรับงานทอยแฟร์ก็เป็นงานที่น่าสะสมนะครับ งานจัดขึ้นแค่ปีละครั้ง รถก็ปีละรุ่นนะครับ ทำให้นักสะสมส่วนใหญ่ก็จะเก็บไว้ทุกปีนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวรถกันเลยนะครับ นี่ครับ แกะออกมารถจะอยู่ข้างในครับ ปิ้ง นี่ครับ และนี่คือ Toy Fair สองพันยี่สิบ จาก Majorette นี่นะครับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera S ตัวนี้จะมาในสีแดงแดงด้านนะครับ ไม่ใช่แดงเงา เป็นแดงด้าน แล้วก็มีคาดสีดำด้านล่างครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera S มือจับที่เปิดประตูครับ ทำรายละเอียดชัดเจนครับ ล้อมาในรูปแบบของล้อยางครับ แล้วก็เป็นล้อแม็กแบบล้อไวออกเทาดำครับ รถสปอร์ตของ Porsche ก็จะเปิดประตูได้ครับ พวงมาลัยซ้ายครับ เล่นรายละเอียดข้างในครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ ที่มือจับที่เปิดประตูครับ ส่วนด้านท้ายครับ ตัวหนังสือคำว่า Porsche ครับ ตัวเล็กนี่ก็ เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera S ครับ ด้านล่างครับ ท่อคู่สองฝั่งนะครับ ครับ ไฟท้ายเป็นแบบแต้มสีครับ อันนี้ไฟเบรกมากกว่าครับ ไฟท้ายไม่รู้ตรงไหนครับ ของจริงอาจจะขึ้นตรงไหนครับ กระจกก็เป็นกระจกใสครับ ด้านหลังก็ทำรายละเอียดคล้ายของจริงครับ ตรงนี้ก็เล่นขีดเซาะร่องไปนะครับ ด้านข้างครับ แดงด้านนะครับ ไม่ใช่แดงเงา มาดูใต้ท้องรถนะครับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera S บี เค ศูนย์เก้าหนึ่งสองหนึ่งเก้า Majorette Made in Thailand Scale หนึ่งต่อหกสิบ ครับ เปิดประตูได้สองฝั่งนะครับ ดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าโลโก้ Porsche ชัดเจนครับ สีแดงด้าน คาดสีดำครับ ตัวหนังสือ Porsche ครับ หลังคาก็เป็นไฮไลท์เลยครับ Toy Fair สองศูนย์สองศูนย์ ครับ คาดสีดำ สีดำนี่ก็เล่นเส้นคาดยาวครับ จากกระโปรงหน้ามาถึงด้านท้ายครับ จุดเด่นก็ตรงนี้ครับ Toy Fair สองศูนย์สองศูนย์ กระจกใสครับ รายละเอียดด้านหน้าครับ ตรงแถวคอนโซลหน้าเห็นไหมครับ ทำรายละเอียดได้ดีพอสมควรครับ งาน ทอยแฟร์จะมีรถออกมาเป็นเอกลักษณ์ประจำปี ปีละหนึ่งรุ่นครับ ต้องทำออกมาให้ดูสวยงามและรายละเอียดสมจริงแน่นอนครับ ครับ มาดูด้านหน้าครับ รุ่นนี้ Opening Part สองแบบครับ ก็คือเปิดประตูได้แล้วก็เปิดกระโปรงหน้าได้นะครับ นี่ครับ ปกติงาน Majorette ก็จะเปิดได้แค่หนึ่งอย่างนะครับ ไม่เป็นกระโปรงหน้าก็เป็นฝาท้าย ถ้าไม่ใช่ฝาท้ายก็จะเป็นเปิดประตูได้ครับ แต่รุ่นนี้เปิดได้ทั้งสองแบบครับ ทั้งประตูและกระโปรงหน้าครับ ครับ ด้านหน้าเปิดออกมาแล้วครับ จะเห็นห้องเครื่องด้านในครับ ครับ ข้างในนะครับ เครื่องก็ไม่ได้มีอะไรชัดเจนเหมือนเครื่องรถคุณปู่อะไรประมาณนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวเราลองดูล้อยางหน่อยครับ เทสการวิ่งหน่อยครับ นี่ครับ หนึบเลยครับ นิ่มดีครับ ล้อยางก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เวลาเข็นเวลาเล่นมันจะรู้สึกว่าหนึบหนึบแน่นๆดีครับ ครับ และนี่คือ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera S Toy Fair สองศูนย์สองศูนย์ จาก Majorette ก่อนจากกันไป ฝากกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ ครับ และสำหรับพัสดุกล่องนี้ส่งมาจาก เอฟ ซี จากชลบุรีนะครับ มีนี่นะครับ ไม่อยากบอกชื่อ ไม่อยากบอกชื่อนะครับว่าเป็นใคร เดี๋ยวจะไปรบกวนเข้าเปล่าๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี จากชลบุรีด้วยนะครับ จะเป็นอะไรครับ มีเงินมาด้วยครับ สามสิบบาท อะไรเนี่ย สบายตัวละ สามสิบบาทเลย หมดแล้วนะครับ ไม่มีแบงค์ร้อย ไม่มีแบงค์ห้าร้อยนะครับห่อมาหลายต่อหลายชั้นมากครับ และนี่คืออะไรครับ กล่องกระดาษแบบนี้ไม่ได้มาในแพ็คแวบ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 กบแดงครับ ทอยแฟร์นี่ครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จากงานทอยแฟร์ครับ